สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่วุ่นวายอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ใครๆก็คงคุ้นเคยกับสโลแกนที่ว่า เช้าวุ่นวาย สายตื่นเต้น เย็นนั่งเศร้านะครับ แต่ก็ได้แต่หวังว่า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย ทุกคนก็ต่างมีความหวังว่าจะโชคดีกันวันนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ใครมีตัวเด็ดตัวดีตัวดังยังไงก็ ขอให้สมหวังกันทุกคนนะครับ ผมเองก็อยากจะสมหวังเหมือนกันครับ แต่ก็ต้องรอดูหลัง 4 โมงนะครับ เช้าๆอย่างนี้ก็จะวุ่นวายสับสนกันหน่อยนะครับ ก็ยังพอมีเวลากันนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ วันนี้ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ